เรื่องราวต่อไปเป็นคู่นิวยอร์ก
น่ารักมากไม่ใช่ เอ็น วาย
อ๋อนึกว่านิวยอร์ก
ณเดชน์คุกกี้นะคะ กับน้องยาย่า
มีอะไรพี่แบร์มีอะไรมามาสิ
เขาควงกันไปดูละครเวทีเรื่องวันสละโสดกับโจทย์เก่าๆมาคุณผู้ชม
เออเรื่องนี้สนุก
เออแต่มีคนเห็นว่ามีหนุ่มเจมส์มาไปด้วย ทุกคนก็เลยเฮ้ยทำไมอ่ะนี่เป็นการกันซีนหรือเปล่า พาไปกันซีนเหรอ กลัวว่าจะเอ๊ะไปกันสองต่อสองก็เลยพาเจมส์มาไปด้วยเหรอ แต่ที่แน่ๆนะคะ งานนี้เนี่ย อีกงานหนึ่งอีกงานหนึ่งนี่เขาไปกันสองคนแน่นอน นี่ ช่วงนี้ เอ็น วาย เนี่ยเขากำลังให้ความสนใจกับกีฬาปีนเขาคุณผู้ชม เราเห็นทั้งคู่ออกกำลังกายด้วยกันบ่อย สุดท้ายนะคะ ถ้ายังจำกันได้เมื่อต้นปี เพิ่งแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ไป จบจากนิเทศศาสตร์ก็ไม่รู้ว่าพี่ณเดชน์ของเราเนี่ยจะเดินหน้าเรียนต่อโทเลยหรือเปล่า มีเล็งๆคณะไหวไหมคณะไหนไว้บ้างไหมคะเล่าให้ฟังหน่อย พี่แบร์ของเรานี่ก็ยังหล่อ
เรียนปโทแหละครับผมใช่
ก็คือสรุปว่าเรียนแล้ว
เรียนครับเรียนครับ
คณะอะไรเนี่ย
นิเทศครับผม
ทำไมตัดสินใจเรียนเร็วจัง
เอ่อจริงๆแล้วมันยังมีไฟอยู่เนาะมันยังเอ่อแล้วเวลาเราก็ยังจัดสรรได้อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็มันยังไม่มี plan อะไรที่จะทำกิจกรรมหนักๆหรือว่า plan เอ่อการถ่ายละครที่มันสองเรื่องอะไรเงี้ยมันยังมีเวลาที่เราจะแบ่งไปเรียนได้อยู่
ล่าสุดละครเวที
อ๋อละครเวทีครับผมเรื่องอะไรนะวันสละโสดกับโจรเก่าสนุกมากสนุกมาก
แต่ว่ามียาย่ากับเจม
ไปเอ่อก็มีน้องเอย่ามีเจมมาไปด้วยกันก็ชวนกันไปดูกันสนุกสนุกฮะใช่เวลาว่างตรงกันด้วยเออ
มันก็จะแบบให้ควงสวีทดูละครเวทีอย่างงี้
ก็ก็ไม่ได้ควงนะมันก็ไปกันหลายคนอะไรอย่างเงี้ย
เจมส์ไปด้วยก็เลยเหมือนแบบว่ากันไม่ให้เหมือนมีภาพ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บางบางครั้งผมไปไหนมาไหนกับน้องหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ไปกันปกติอะฮะเราไม่ไม่อย่าว่าเจมเป็นเอ่ออะไรเลยแต่จริงๆก็ชวนน้องไปด้วยเพราะว่าน้องก็ก็อยากให้น้องมีกิจกรรมร่วมกันด้วยอะไรเงี้ยใช่
พูดถึงปีนเขาบ้าง
อ๋อปีนเหรอจริงๆปีนกันก็ปีนกันมานานแล้วแล้วก็ด้วยความที่ว่า เอ่อฟิตเนสนี้เป็นฟิตเนสที่แบบผมเล่นกันมานานแล้วนะแล้วก็ปีนเขาก็ปีนกันมานานแล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่รู้สึกว่า สนุกแล้วก็ชื่นชอบกันทั้งคู่แล้วก็อย่างหนึ่งมันเป็นกีฬาที่มันมันมันต้องเล่นมันต้องเล่นสองคน
ก็เลยไปกับน้องยาย่าสอง
บังคับน้องไปด้วย
กลายเป็นคู่จิ้นนักปีนเขา
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรก็ก็ดีกว่าไป ทำกิจกรรมอื่นที่มันไม่มีประโยชน์เนาะเออก็แบบว่าไปไปหาอะไรที่มันแบบดีต่อร่างกายทำกันดีกว่า
นี่คุณผู้ชมคะสำหรับละครเรื่องล่าสุดนี่คือเล่ลับสลับร่างนะ ที่แฟน เอ็น วาย เขารอคอยกันอยู่ หนุ่มณเดชน์ออกปากออกมาบอกแล้วว่ากำลังเรียน acting อยู่นะคุณผู้ชม แต่ดูท่าทางเนี่ย พร้อมโชว์ฝีมือกระแจงเต็มที่ เพราะว่าสาวยาย่าเองก็ออกมาบอกเลยว่าเล่นบทสลับร่างเนี่ย
อืม
พี่ณเดชน์ทำได้ดีจริง
ล่ะล่ะล่ะ
เออ
อ่ะ
รอดู
มาที่